สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็เหลืออีก 4 ชั่วโมงนะจะอัปเดตแล้วนะครับและในวันนี้ผมก็มาช้าแต่ก็มานะคือวันนี้ผมจะมารีวิวรหัสที่ปั๊ม candy ทันนะครับใน bug ที่เพิ่งจะมาในวันนี้เลยนะแต่ว่าพี่ไม่ทันนะครับคือเรียกได้ว่าปั๊ม candy ไปโคตรจะเยอะนะครับต้น candy นะไม่ใช่ผล candy ที่เอาแรคคูนกอมนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้เกิน100ไลค์นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับพี่แจกแรคคูนนะแต่ก่อนอื่นก็อยากคนติดตามสัก 200,000 sub ก่อนเพื่อเป็นกำลังใจนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูรหัสนี้กันเลยดีกว่านะครับว่า candy มีเยอะแค่ไหนนะอย่าตกใจนะทุกคนป้า <laughs> โคตรเยอะเยอะจัดและที่สำคัญนะทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกด้วยนะครับว่าทำยังไงแต่เอาจริงๆเนี่ยคือผมเคยสอนทำไปแล้วนะในคลิปที่ก่อนๆนะครับไม่ใช่ว่าสอนนี่เคยจะมาทดลองนะครับแต่ว่าทำไม่สำเร็จนะทุกคนเพราะว่ามันแก้ไปแล้วนะครับแต่ว่าในวันนี้คือเขากลับมานะทุกคนดูนะเนี่ยคืออันนี้เขาใช้ mooncat นะครับในการทำให้ผลมันผลใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูว่ามีผลใหญ่อะไรบ้างนะครับโอ้โหใหญ่มากเดี๋ยวผมจะเก็บไปเลยเพราะ24ต้นอ่ะเขานับแล้วน่าจะ24นะครับใช่ไหม ไม่รู้นะแต่น่าจะ24ต้นนะครับและเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับร้าน Nemo Shop ก็มีขายบริการต้น candy เหมือนกันครับแล้วร้านนี้ก็น่าจะขายเหมือนกันนะผมไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่นะครับอันเนี้ยบอกเลยนะโคตรเยอะนะครับเยอะจัดโอ้โหใครได้ไปคุ้มอ่ะเอาพูดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่วิธีการทำเลยดีกว่านะครับเขาบอกว่าใช้เจ้ากระรอกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเจ้ากระรอกดีกว่าตอนนี้น่าจะทำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าแก้ไปตั้งแต่10โมงแล้วป่ะหรือว่าเที่ยงบ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่กระรอกตัวนี้เลยโหเขาใช้6ตัวป่ะตอนนี้น่าจะทำไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเกมน่าจะเตรียมอัปเดตแล้วก็แก้เรียบร้อยแล้วนะ คือนี่แค่แป๊บเดียวนะโอ้โหเต็มอ่ะทุกคนโคตรเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นใหญ่ดีกว่ามีต้นใหญ่กี่ต้นเนี่ย1 2 3 4ต้นเยอะจัดอันนี้คือน่าจะเป็นเรนโบว์นะครับโอ้โหเยอะมากนะครับอยากลองเอาทั้งหมดเนี้ยมาทำผลใหญ่ดูอะว่าจะได้ใหญ่แค่ไหนนะน่าสนใจไหมเดี๋ยวผมเอารหัสหลักเนี่ยมากดเร่งโตให้มันแบบเร่งโตทีเดียวเลยดีกว่าไหมทุกคนเงินมี200กว่า M อะโอ้โห ทางนั้นเราต้องใช้ฮาเวดนะเอาจริงๆแต่ก่อนเดี๋ยวเพิ่งทีละอย่างทีละอย่างขอเก็บเจ้า mooncat ให้หมดก่อนนะครับ2โอ้โหน่าจะมี6ตัวโอเคเก็บให้หมดเลยนะผมจะใช้เจ้ากระรอกนะครับสักตัวหนึ่งว่ามันยังเป็นอยู่ไหม เรียบร้อยครับเขาแก้ไปแล้วคือถ้าถามว่าแก้ยังไงพี่มาลบความสามารถออกไปก่อนนะเพราะว่ากระรอกน่าจะบั๊กหรือโค้ดมันอะไรสักอย่างนี่แหละซึ่งตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นบั๊กนะครับผมก็คือตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับคือเรียกได้ว่าถ้าใครทำทันเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะส่วนพี่ทำไม่ทันนะครับแต่ก็มีคนเอารหัสมาให้ยืมนะก็คือร้าน Nemo Shop นั่นเองเดี๋ยวผมจะทำการเอาเดี๋ยวผมจะเอาต้น candy ทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูว่าถ้าทำสูตรผลใหญ่แล้วเนี่ยมันจะใหญ่แค่ไหนนะทุกคนเอาแบบเป็นหย่อมละ4ต้นเนาะ เอาหย่อมละ4ต้นแล้วกัน เดี๋ยววางดีๆก่อน3มันวางไม่สวยดิติด3เอาสัก4ต้นแล้วกันนะทุกคน หย่อมละ4ต้นวางไม่ได้ วางไม่ได้เอาตรงนี้แล้วกันได้ไหม ตรงนี้ก็ไม่ได้ เอา ก็ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องแยกมางั้นก็เอาทีละ3ต้นก็ได้อยู่นะ3ต้นก็ได้ครับเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วอันนี้ต้นใหญ่วางได้ไหมอุ้ยวางได้โอเคเอาทีละ3นะครับเดี๋ยวจัดก่อนแต่ว่าพอจัดเสร็จปุ๊บผมต้องเก็บ candy ทั้งหมดเลยนะแล้วเดี๋ยวจะลองดูว่าผมเร่งโตทั้งหมดพร้อมกันเนี่ยมันจะตุ้มตามสักแค่ไหนนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาทำการเอารหัสหลักเข้ามานะครับเพื่อที่จะมาเร่งโตแล้วก็ปักสปริงเกิลเดี๋ยวดูว่ารหัสนี้มีสปริงเกิลไหมสปริงเกิลเหมือนจะมีอุ้ย master 3 advance 3โอเคนะได้อยู่แต่ godly มีแค่1ซึ่งผมว่าต้องใช้เยอะครับเพราะว่ามี24ต้นถ้าผมแบ่งอย่างละ3ก็เท่ากับ8รอบต้องใช้สปริงเกิล8อันโอ้โห8อันเลยเหรอผมว่าไม่นะผมว่า master ใช้น้อยแต่สปริงไอ basic น่าจะใช้เยอะครับอันเดี๋ยวลองดูนะว่าจะใช้เท่าไหร่เดี๋ยวลองแบ่ง candy อย่างละ3ไปก่อนนะโทเวลลองจัดดูก่อนแล้วกันโอ้โหต้นนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วนะโคตรใหญ่โอ้ใหญ่สุดครับใช่ไหมใหญ่เกินอันนี้ต้นที่2เอาตรงนี้เลยส่วนต้นใหญ่ผมว่าต้องแยกว่ะมันใหญ่เกินนะครับผมกลัวมันจะไม่ติดนะอ่ะค่อยๆจัดไปนะทุกคนคือมันเยอะมากผมจะมาค่อยนับนะครับว่ามีกี่ต้นนะครับโคตรจะเยอะอ่ะผมจัดแล้วนะครับอันนี้มี3 3เป็น6นะครับผมแล้วก็นี่อีก3เป็น9อันนี้อันนู้นอีก3ใช่ไหมเป็น12นะครับแล้วก็อันนี้อีก1เป็น13 14 15ต้นนะครับทุกคนตรงนี้15ตรงนั้นเท่าไหร่16 17 18 19นะครับ20 21นะครับ22 23 24ต้นทั้งหมดเป๊ะนะครับตามที่เขาเคลมมานะสำหรับร้าน Nemo Shop นะโอเคเดี๋ยวพี่จะทำการนะครับลอง เอาสปริงเกิลเนี่ยมาปักส่วนนี้ผมจะใช้ reclaimer เก็บได้ปะ reclaimer มีไหม ไม่มีซะด้วยงั้นก็เอาไปไกลๆก่อนอันเนี้ย ไม่ได้อยู่ในแผนเรานะครับเอาไว้ตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาเจ้ารหัสหลักมานะครับเดี๋ยวผมจะเตรียม master ไว้ทั้งหมด10ชิ้นละกันนะโอ้โห 2,000 Robux นะครับเผื่ออนาคตได้ใช้คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้บอทนะพอดีพี่เป็นไข้นะครับเลยไม่ค่อยได้ทำคลิปก็เลยเนี่ยสปริงเกิลก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมา AFK ไปบอทไว้แล้วกันแล้วก็ตอนแรกที่กำลังมองหาแมลงปอดิสโก้บีเลดฟ็อกและคูณนะครับพี่ขอแนะนำร้าน Nemo Shop บริการดีปลอดภัยแน่นอนไม่โกงไม่เกรียนนะครับและตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นถึงวันที่28อย่าลืมทุกคนรีบไปจัดก่อนหมดโปรโมชั่นนะครับพี่แปะลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้แล้วทุกคนเอาสัก5แล้วกัน ผมว่าสัก5กำลังโอเคอ่ะเดี๋ยวที่เหลือนะครับเราจะมารอตรงนู้นเลยแล้วกันนะกลับมาที่รหัสนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องไปซื้อเขาเรียกว่าอะไรอะฮาเวดเขามีอยู่แล้วหรือเปล่าครับคนนี้เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับฮาเวด นี่ซื้อเลยแล้วกัน ต้องเก็บทุกต้นนะครับ24ต้นผมต้องนั่งนับอีกนะ โหเขามี500เลยนะงั้นก็จัดเลยแล้วกันนะครับผมไปต้นแรกอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะใหญ่แค่ไหนนะครับกระเป๋าเต็มหรอหรืออะไรเก็บแล้วปะพอมีเครื่องนี้สบายขึ้นเยอะเลยนะทุกคนเก็บหมดเลยนะ สบายเลยอะการเก็บให้หมดเก็บให้หมด เรียบร้อยแล้วครับจะเกลี้ยงแล้วคือผมต้องเคลียร์ให้หมดเลยนะทุกคนผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผมทำสูตรผลใหญ่ทีเดียวบึ้มบั้มจะแค่ไหนนะผมใช้ moon cat ดีปะผมมันเยอะเกินอ่ะไม่ใช้แล้วกันเนาะเอาแบบสูตรธรรมดาเลย basic กระเป๋าเต็มขายแป๊บอ่ะน่าจะเกลี้ยงกันนะครับน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวผมรีบปักสปริงเกอร์เลยดีกว่าเดี๋ยวเจ้า basic นะครับผมจะวางตรงนี้เลยนะไปวางตรงนี้เลยวางให้หมดวางให้ทั่วนะครับวางให้มันครอบให้หมดเลยนะเนี่ยวางให้หมดเลย วางเป็น step นะครับอ่ะวางให้หมดเลยนะทุกคนโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะวาง advance ต่ออ่ะทำไมวาง advance ไม่ได้วะอ๋อวางได้ละน่าจะ bug นะครับ วางได้แหละวางข้างๆกันเลยนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยววาง godly ต่อเลยนะครับ godly นี่ผมว่าวางประมาณนี้ได้อยู่ godly วางประมาณนี้ เอา โอเคประมาณนี้ น่าจะได้อยู่นะครับ วางให้ทั่ววางให้ทั่ว godly อ่ะวางให้หมดเลยนะทุกคนเรียบร้อยต่อไป master นะครับ5อันน่าจะเพียงพอนะเพราะวงมันกว้างมากๆนะ master เบง วางยังอ่ะ วางโอเค แล้วก็ตรงนี้โอเค วางอย่างละ2น่าจะได้นะครับน่าจะเต็มแล้วนะคือ master วงมันกว้างมากๆนะครับ ตรงนี้แล้วก็อีกตรงนึงคือตรงนี้แล้วกันนะครับผม อ่ะวางในวงตรงนู้นเลย คิดว่าน่าจะโดนหมดนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเร่งโตเลยดีกว่าอ่ะมาเร่งโตดูซิอ้าวไม่อันนี้ของผมนี่ว่าเกือบ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาเร่งโตอันนี้กันเลยดีกว่านะครับ1 2 3ปั้งมาแล้วนะครับใหญ่แค่ไหน มาแล้วใหญ่ไหม ก็ไม่ใหญ่มากนะ ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะทุกคนอุ้ยแต่มีอันใหญ่อยู่ เนี่ย <laughs> โคตรใหญ่อันเนี้ยกิโลเนี่ยทุกคน ก็มีอันใหญ่บ้างนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีใหญ่ขนาดนั้นนะคือต้องใช้แมวว่ะผมว่าถ้ามีแมว moon cat อะน่าจะใหญ่กว่านี้หลายเท่าเลยนะครับโอ้แต่ก็ใหญ่นะแล้วก็แบบเยอะแยะมากมายเลยส่วน candy โอ้โห เดี๋ยวอันนี้ออกไปดิเนี่ย moon mango เนี่ยอะไรเขากำลังเป็นธีมของ candy เจ้ามายุ่งอะไรด้วยนี่ไปเดี๋ยวนี้แล้วผมจะย้ายยังไงวะเนี่ยเฮ้ยผมจะย้ายยังไงวะย้ายไม่ได้ครับมันติด candy หรือเปล่าอ๋อไม่ครับอันนี้มันคือรหัสพี่นี่หว่าเราต้องมารหัสนี้ดิ <laughs> มันคือรหัสนี้โอ้ยผมก็เบลอร์นะครับเดี๋ยวแบบไปไกลเลย ไปหน้าเนี่ยเดี๋ยวดูเรามาดูธีมกันเลยดีกว่านะครับนี่กลับเข้ามารหัสแล้วละนี่ครับดูธีมโอ้โหใหญ่มากแล้วก็ candy เต็มไปหมดเลยนะครับล้นอะเอาอย่างเงี้ยดีกว่าดูดิ ผมปั๊มต้น candy รัวๆเลยนะตอนนี้โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เขามีประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครที่อยากได้ raccoon red fox อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำร้าน Nemo Shop ส่วนใครที่อยากได้ฟรีนะครับอย่าลืมพิมพ์ชื่อ Roblox แล้วอยากได้สัตว์เลี้ยงอะไรก็พิมพ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะ add เพื่อนแล้วตามไปให้น้องชายนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงมีประมาณนี้นะทุกคนแล้วเจอกันครับผมคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม